สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีมีเกร็ดความรู้หรือมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟัง ในเรื่องการที่เราไปเที่ยว เราไปพักที่โรงแรม แล้วก็ เราจะเลือกรับประทานอาหารเช้าแบบ buffet ที่โรงแรม หรือเราจะเลือกไปรับประทานอาหารเช้าข้างนอก ตามร้านอาหารหรือตามร้านเบเกอรี่ต่างๆ เดี๋ยวเป็นยังไงตามคุณรตีไปฟังกันค่ะ วันนี้เราทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ อาหารเช้าที่โรงแรมเนี่ยเขาก็จะเป็นอาหารเช้า buffet นานาชาตินะคะ ที่โรงแรมนี้ยอมรับว่าเขาจัดได้ดีนะคะมีอาหารหลากหลาย เขาก็จะมี station ต่างๆ มี station เครื่องดื่ม มี station ในที่นี้ก็คือสถานีนะคะ สถานีเครื่องดื่ม สถานีน้ำผลไม้ สถานีผลไม้สด แล้วก็สถานีขนมปัง แล้วก็พวกแฮมอะไรต่างๆนะคะ พวกอาหารฝรั่งอย่างเงี้ยก็มีเป็นเคาน์เตอร์ที่เขาจัดไว้ตามที่คุณรตีพาชมนะคะ แล้วก็มีสถานี noodles ก็คือเส้น ใครอยากทานเส้นทานก๋วยเตี๋ยว ทานข้าวต้มนะคะ ทานโจ๊กอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอาหารหลากหลายให้เลือก ก็ที่อาหารร้อนๆก็มีให้เลือกแล้วก็สั่งได้นะคะ พวกไข่ต่างๆ หรืออาหารสไตล์อินเดีย Indian food นะคะ หรือสไตล์ไทย ก็มีเยอะแยะนะคะ ถามว่าราคาอาหาร buffet เท่าไหร่นะคะ คือปกติเนี่ยถ้าเราจองอาหารเช้ามากับห้องพักนะคะ ราคาห้องพักก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง แต่ทีนี้อย่างเช่นคุณรตีเนี่ย จองห้องพักมาโดยไม่รวมอาหารเช้านะคะ เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าโอเคเราไปหาอะไรทานข้างนอกเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เพราะว่าอาหารเช้าแบบ buffet เนี่ยตามโรงแรมทั่วๆไปก็คงจะคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยว เราลองออกไปทานข้างนอกกัน เมื่อวานนะคะ พวกเราก็เลยออกไปทานอาหารเช้าข้างนอกที่ร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งแถวแถวใกล้ๆกับวงเวียนปลาโลมานะคะ ถามคุณรตีว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตอนแรกหรือหลายๆท่านนะคะ เข้าใจว่าการมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยนะคะอาหารการกินหรือความเป็นอยู่เนี่ยจะถูก แต่ทีนี้ ถ้าโอเค ถ้าเราไปทานอาหารไทยแบบธรรมดาธรรมดาพื้นบ้านเรา ราคาก็คงอาจจะไม่แรง แต่ว่าถ้าเวลาเรามาเที่ยวเนี่ย เราอยากเปลี่ยนบรรยากาศทานอาหารแบบฝรั่งบ้างสไตล์ฝรั่งอะไรประมาณเนี้ยรับรองนะคะว่าแพงแน่นอน อย่างเช่น คุณรตีไปทานเมื่อวาน ที่ร้านเบเกอรี่นะคะ ก็ทานสองคน อาหารก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย คุณรตีสั่งชาร้อน แล้วก็สั่งครัวซองหนึ่งชิ้นนะคะ ส่วน คุณผู้ชายก็สั่งอาหารหนึ่งเซตที่เป็นอาหารฝรั่งนะคะ ก็ตกสองคนเนี่ยทานไป600กว่าบาท นะคะ <laughs> ทีนี้ถ้าเทียบกับอาหาร buffet ที่โรงแรมนะคะ อาหาร buffet ที่โรงแรมเนี่ย เขาจะมีหลากหลายตามที่คุณรตีบอกไปแล้วนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง มีหลากหลายชนิดให้พวกเราเลือกสรรนะคะ ผลหมากรากไม้น้ำผลไม้กาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะคะ หรืออาหารร้อนๆที่เราสามารถเลือกสั่งได้ เนี่ยเขาก็มีหลายอย่างให้พวกเราเลือกนะคะ ราคาปกตินะคะสำหรับอาหารเช้าแบบ buffet ที่โรงแรม Courtyard by Marriott เนี่ยนะคะ ราคาประมาณคนละ 400 บาทนะคะ แต่ทีนี้เผอิญว่าคุณรตีเนี่ยเป็นแขกที่มาพักของโรงแรมนะคะ แต่เราไม่ได้จองอาหารเช้ามาด้วย พอวันนี้เรามาทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ เราก็ได้ส่วนลด ได้ราคาคนละ 250 บาทนะคะสำหรับอาหารเช้าแบบ buffet ถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหม คุ้มมากค่ะ ถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้นะคะ โอ้ยตกใจเลยค่ะ เมื่อวานอาหารก็นิดเดียวแล้วก็ไม่อร่อย แล้วการบริการที่ร้านเบเกอรี่เมื่อวานเนี่ยบอกเลยว่าแย่มากๆนะคะ แค่สั่งครัวซองหนึ่งชิ้นกับชาร้อนหนึ่งถ้วยนะคะ 30 นาทีพวกเรายังไม่ได้ทานเลยนะคะ แล้วก็ราคาอาหารค่อนข้างจะสูงค่อนข้างจะแรง อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่คุณรตีเล่าให้ฟังในเรื่องอาหารเช้าในเรื่องการที่เราไปเที่ยวหรือเราไปพักที่โรงแรมนะคะ เทียบให้เห็นว่าถ้า เขามีอาหารเช้าแบบ buffet นะคะ หรือ International Buffet ที่โรงแรมให้เลือก ส่วนตัวคุณรตี ต่อไปนี้จะเลือกอาหารเช้าแบบ buffet ที่โรงแรมนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ไม่ต้องตื่น แล้วก็เดินออกไปข้างนอกโรงแรมให้เสียเวลานะคะ แล้วก็ไปเจอร้านที่บริการไม่ดีอาหารไม่อร่อย ก็ทำให้เราเสียอารมณ์เสียความรู้สึกด้วยนะคะ แล้วแถมราคาก็แพงกว่าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆหรือเป็นข้อเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆที่คุณรตีเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่าการรับประทานอาหารเช้าแบบ buffet ที่โรงแรม หรือการไปรับประทานอาหารเช้าที่ร้านเบเกอรี่ข้างนอกโรงแรมนะคะ อันไหนจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือดีกว่ากันนะคะ คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้กำลังใจในช่อง YouTube คุณรตีมาตลอดนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปว่าคุณรตีจะพาไปเที่ยวไปกิน หรือมีเกร็ดความรู้อะไรต่างๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ